ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเค ก็ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะก็คือน้องนิ่งหลงหลงก็คือกลับมาพร้อมจดหมายของพ่อบอกว่า
ใช่ ใช่จดหมาย
พ่อโอเค
มันไม่ใช่วิชาลับอะไรหรอก เออ
ก็คือพูดให้สบายใจว่าไม่ต้องไปคิดมากหรอก
เออ
ก็คือถ้าเธออยากฝึกก็ฝึกได้อะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ แล้วก็เหมือนยินดีที่จะให้ถังซานได้ฝึกวิชาของตัวเองอะไรเงี้ย
อืม ใช่
หลังจากนั้นก็
คุยกับอาจารย์
คุยกับอาจารย์
อาจารย์ถามแล้วว่า "ไปคุยอะไรกันมา?" เออ
อาจารย์เล่าให้ฟังอะเนาะว่าที่นิ่งเฟิงจื้อพาไปไปทำอะไรมา
เออ ใช่ คุยกับใคร เขาน่าจะคุยกันแล้วแหละ แล้วเขาก็พูด่ว่า
ใช
"อ้าว ทำไมเหมือนนั่นนี่ แล้วอะไรหายไป" อะไร
ใช่ อาจารย์ใหญ่ก็ยังไม่รู้ แล้วก็คิดไม่ออก
ใช่ อืม ว่าทำไม
แล้ว ก็คือเหมือนกับแกตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งที่โรงเรียน เขาเรียกอะไรนะ
สำนักวิญญาณยุทธ์
ตอนนั้นจะตามอะ คือมันมีอยู่2อย่างไหม คือ1กระดูกวิญญาณ และ 2คือ
อืม
อะไรนะ อีกอันนึง
คืออะไรนี่
วงแหวน
เออ
ซึ่งวงแหวนมันไม่สามารถที่จะอันนี้ให้กันได้อยู่แล้วส่วนกระดูกวิญญาณก็ไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
เพราะว่า
ถ้ามีอะเขาเอาแล้ว
พอแล้วก็ รีแอคของเขาตอนที่เขาไม่ได้สิ่งนั้นน่ะ เขาคอตกกลับไปเหมือนกับประมาณว่าเขาหมดหวัง
อืม หมดหวังก็คือมันเหมือนกับสิ่ง
มันไม่ได้แล้วอะ
ที่เขาปรารถนามานาน
ต้องการ
ก็คืออาจจะโดนแย่งไป
มันหายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคอตกไป
แกก็เลยมีตั้งข้อสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วน้องถังซานอะก็เลยพูดขึ้นว่าสัตว์วิญญาณหรือเปล่า
อืม เออ
ประมาณนี้เหมือนว่าสิ่งที่มันสามารถที่จะเอาได้อะ ที่อยากได้อะ ก็คือมาเหมือนกับมาเอาสัตว์วิญญาณหรือเปล่า
อืม แต่ตอนนั้นก็มันหายไปเพราะ
มันหายไป
ไปไหน ตอนที่น้องพูดว่าสัตว์วิญญาณขึ้นแม่ด้านหลังเนาะ ก็เลย เออ
ก็ค่อนข้างชัดเจน
น้องระแคะระคายอยู่นะ แต่อาจารย์นี่ไม่ มันยังไม่รู้ว่าทำไม
เราน่ะไม่รู้ว่าน้องจะคิดไปในเวที่ว่าเป็นแม่ตัวเองไหมนะ แต่ว่าน้องอะมาถูกทางแล้วแหละ
อืม
ส่วนที่เขาขึ้นข้างหลังให้เราอาจจะขึ้นเฉลยเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้อง
ใช่ ใช่เพราะเรารู้แล้วไง อืม
อาจจะไม่ได้คิดไปถึงว่าเป็นแม่ไหมแหละ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าแค่มาแบบเฮ้ย
อืม
<tsk> มันต้องเป็นสัตว์วิญญาณแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาที่
เหมือนกับ
สนามเหรอ
จะไปต่อสู้มั้ง แล้วทีนี้อาจารย์ก็มาว่า "เฮ้ย เราต้องยอมแพ้ได้ไหม เหมือนกับถ้าสู้อะ ยังไงต้อง
ปล่อยพลังมาหมดทั้งหมดอะเออ
ถึงจะชนะได้อะไรประมาณนั้น
ใช่มันอาจจะทำให้รอบหน้ารอบถัดไปอะเราต่อสู้ได้ยาก
เพราะแผนที่วางกันมาตั้งแต่ตอนต้นน่ะ
อืม
ก็คือพยายามกั๊กไว้เก็บไว้ก่อน
เก็บอืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ก็เลยเหมือนกับมาแนะนำว่าให้ยอมแพ้
อืม
หรือถ้าไม่ยอมแพ้อะก็อาจจะต้องเสี่ยงดูว่าเราเข้าไปต่อสู้อะ เราจะ ชนะได้ไหม หรือว่าบางทีอะเราอาจจะต้องใช้พลังไปเสียไปหมด
อืม ทั้งหมด
เอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าพี่ไต้หัวหน้าทีมเนาะ ก็ยังยืนยัน
เออ
แล้วก็ได้ใจน้องๆมากเลยนะว่า เออ เราจะสู้
ใช่
แต่ว่าเขาก็จะมีกลยุทธ์ของเขาอยู่ว่าเขาจะสู้ประมาณไหน
ใช่แต่เห็นน้องเอาแต่สายต่อสู้ไปนะตอนนี้ก็คือถอดคนนั้นออกไปเลยอะ
ใช่ อืมๆ อืม
สายป้องกันอะแล้วก็เอาอะไรนะจูจูชิง
อืม
เข้าไปโคตรโหด
ซึ่งแบบ ทีมเกาะโคชสารเนี่ยก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ เพราะว่า
อืม
คนที่เป็นหัวหน้าก็ขึ้นมานั่งใช่ไหม แล้วก็เหมือนกับอาจารย์นิ่งเฟิงจื้ออะ ก็คุยกันกับอีกคนนึงว่า
คุยกับปู่อืม
เออว่าเฮ้ยมันเป็นแผนของฝั่งนั้นเขาคิดอะไรอยู่
ใช่มันล็อกสุดท้ายมันล็อกเออมันล็อก
เออมันล็อกโพไว้ว่าเออจะต้องเจอกันอะไรเงี้ยเขาจะทำอะไรเขาต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่โคตรเกรียน เออ
เออเขาต้องการอะไรกับโรงเรียนสือไหลเค่อ
เออ
หรือเขาไปรู้อะไรมาแกพูดอย่างนี้นะว่าหรือว่าไปรู้อะไรมาอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่เขาว่าน่าจะรู้อะไรเลยก็เลยจับให้ชนกัน
เออใช่ๆก็แต่ที่เราดูอะเราก็รู้สึกว่า
อืมโอ้
สำหรับเขานะเขาว่ายัง ดูเหมือนไม่เก่งเลยอะแต่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าดูน่ากลัว
อืม ใช่คนนั้นโหด
แต่ว่าคนที่เป็นคนที่ลงไปแข่งอะยังดูไม่เท่าไหร่เขาว่านะอาจจะชนะอยู่หรอกแต่ว่า อาจจะต้องมีคนคนใดคนหนึ่งต้องแบบงัดอะ
เขาว่าอาจจะเป็นพี่ไต้กับ
ต้องประสาน
จูจูชิงอะประสานแค่นั้นแหละ
ผสานเนาะเอ๊ยเขาเรียกอะไร
อืมผสาน
ผสานกันน่ะ
ผสานใช่
ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ได้โชว์อะไรที่มันเต็มที่แล้วเพราะว่าน้องๆน่าจะกักไว้อยู่เขามีแผนของเขาอยู่
ใช่ไม่ได้เต็มหรอกอืม เออ แล้วก็เฮ้ยของน้อง
อืม น้องไหน
น้องเสี่ยวอู่เรายังไม่รู้เลยนี่ว่าท่าอะไรใช่ไหมเรารู้ยัง หรือน้องได้ยังวะ จำไม่ได้น้องได้วงแหวนที่สี่ยังท่าใหม่น้องอะ
อะไรอะ
ของเสี่ยวอู่
ไม่แน่ใจ
เออเรายังไม่รู้เลยมั้งอันนี้เราไม่แน่ใจนะบางทีเราจำไม่ได้แล้วทีนี้ เขาว่าบางทีอะ ถึงมันจะเป็นวิญญาณยุทธที่เขาบอกว่าอะไรนะแมมมอธเพชรคือวิญญาณยุทธที่พลังป้องกันแกร่งที่สุดใช่ไหม
อืมๆ
แต่สุดท้ายมัน แค่ป้องกันได้อย่างเดียวไหมแล้วมันก็
มัน
ยังไงไม่รู้ก็แค่ท่าโล่ยังกึกกักกึกกักมันไม่น่ากลัวไหม
อืม
จะป้องกันจนตัวเองแพ้ไปอย่างงี้เหรอหรือยังไงหรือมันโจมตีคนอื่นไม่ได้งี้ไหมมันไม่ได้แบบพลังโจมตีแรงขนาดนั้นน้องๆก็อาจจะ อืม
คือมันอาจจะเป็นการป้องกันที่โหดมากจนที่อาจารย์พูดว่าเราอาจจะต้องใช้กำลังทั้งหมดที่มีเราถึงจะชนะได้ไงอันนี้คือความน่ากลัวของเขาไงคือเขาต่อสู้ไม่ได้แต่ว่าเขาสามารถที่จะป้องกันอะไรที่มันแรงๆได้แล้วทีเนี้ยน้องๆจะกำจัดเขาได้ยังไงคือน้องก็ต้องงัดพลังทั้งหมดที่มีอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์กลัวก็เลยไม่อยากให้สู้
อืม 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 เออ ใช่ อืม ไม่อยากให้ใช้หมดแม็ก
ใช่ ใช่นั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่แกกลัว
อืม
เราก็ต้องมาดูว่าน้องอาจจะใช้ยังไงให้ใช้พลังยังไงให้มันไม่เต็มแม็กซ์แต่ว่าสามารถกำจัดของฝ่ายต่อสู้ได้เอ๊ยฝ่าย
เขา เออ
สายป้องกันได้
เขาว่า
ซึ่งเขาไม่ได้ต่อสู้หรอกเขาก็จะป้องกันนั่นแหละ <chuckles>
เออเขาว่าอาจจะ ด้วยความฉลาดของถังซานแหละอาจจะ
ใช่มันจะต้องมีแหละ
งัดของมานิดหน่อยแล้วก็ชนะ
ใช่
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ต่อนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะมีวิธีการยังไงจะได้รู้กันค่ะ
เนาะ